สวัสดีครับผมแสบตานะครับผม วันนี้จะพามาเกี่ยวปลาไหลกันครับผม ด้านหลังนะครับกับสระด้านหน้าครับผม ไปครับ ผมอันนี้รูใหญ่ครับผม ข้างบนนู้นรูหนึ่งน่าจะเป็นรูเดียวกันครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวผมไปหาอะไรเกี่ยวก่อนครับผมแล้วเรามาลุ้นครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหลกี่ตัวครับผม ครับผมเกี่ยวไว้ทั้งหมด7รูครับผม ไอ้รูแรกรูใหญ่ยังไม่กินครับผม แล้วก็เกี่ยวไว้ฝั่งคันนี้ ฝั่งนี้กินแล้วครับผม หัวทิ่มเลยครับ ตูดกระดกเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดึงกันครับผม ตัวจะอยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่ครับผม โอ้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 ดึง โอ้โอ้โอ้ ดึงแรงเหมือนกันครับ โอ้โหดึงแรงครับผม น่าจะตัวใหญ่ครับผม โอ้ ดึงแรงครับ น่าจะตัวใหญ่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ โห แรงดีมากครับโอ้โห เดี๋ยวผมขอดึงก่อนดีกว่าครับ ผม ตัวใหญ่ครับผม สวยครับ ใหญ่ครับผมหมานๆครับผมตัวแรกครับ รูนี้ก็กินครับผม ดึงขวดหัวทิ่มเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับผม จะอยู่หรือเปล่า อยู่ครับผมอยู่ครับ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันครับตัวใหญ่ครับผม โอ้หมานครับผมตัวที่สองครับ หมานครับผม โอ้ นี่ก็ใหญ่ครับผมมันหมานครับ รูนี้ก็กินครับผม เชือกตึงครับ อยู่ครับผม ขึ้นมาแล้วครับ ตัวพอได้ครับผม มันหมานครับ ครับผมไอ้รูใหญ่รูแรกทำงานแล้วครับผม ดึงขวดหัวทิ่มเลยครับ ไอ้รูนี้ก็กินครับผมแต่รูนี้รูเล็กครับ นี่รูใหญ่ครับผม ผมจะดึงรูใหญ่ก่อนครับผม คิดว่าไม่มีตัวซะแล้วครับ ดึงหัวทิ่มเลยครับ อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับ โอ้โหรูยังใหญ่ครับผมแต่ตัวสวยครับ ตัวพอใช้ได้ครับผม รูเบ้อเริ่มเลยครับ <laughs> แต่ตัวเล็กครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ มันหมานครับผม มาดูไอ้รูเล็กนี่ครับผม จะอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ครับผม ฟาวครับ สรุปครับผม อันนี้ครับ 4 ตัวครับผม ตัวใหญ่2ตัวครับ เกี่ยว7รูครับผมได้4ตัวครับแล้วก็ไปเกี่ยวเสริมในเหมืองอีก4รูครับติดอีก2ตัวทั้งหมด6ตัวครับผมวันนี้ ถือว่าหมานครับผม ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ครับผม หมานครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ